เพื่อนรักของเรามันอะไรยังไงเมื่อเมื่อคืนเนี่ยประกาศตามหาเพื่อนอยู่
ครับ ก็
อืม
เรื่องเรื่องคือก็ที่เราเห็นข่าวนะครับ ว่าน้องมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ อืม
แต่ว่า คือก่อนหน้านั้นนะผมคุยได้คุยกับน้องแล้ว
อืม
นะครับได้คุยกับน้องแล้วก็ก็ให้กำลังใจไปแหละครับมันเป็นการปลอบปลอบใจแล้วก็ให้น้องคิดเยอะๆให้น้องคิดเยอะๆด้วย
ค่ะ อืม
เพราะว่าเราผมรู้นิสัยน้อง ผมรู้นิสัยแน็กเพราะว่าผมอยู่กันมานานนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม อืม
กลัวเรื่องใจมันมากกว่าน้องแน็กกี้ผมกลัวเรื่องใจน้อง
อืม อืม
ความคิดน้อง เวลาน้องทำอะไรน้องจะทำสุด
อืม
แต่ถ้าเวลาน้องดาวนะมันก็จะสุด คือแน็กกี้มันจะไม่ได้เป็นคนแบบมีกึ่งกลางระหว่างความรู้สึก
ค่ะ
มันจะไม่น้องมันจะไม่มี
อืม อืม
ที่ที่ที่กลัวก็คือกลัวเรื่องใจ กลัวว่าน้องจะคิดไปอย่างอื่นจนมันเตลิดจนจนจนอย่างที่เรารู้สึกกันได้ครับ
อืม
ผมว่ามันก็กลัวกลัวเรื่องนั้นมากกว่า
เออค่ะ ทีนี้ก่อนหน้านี้คือเราสังเกตเห็นหรือเขามาปรึกษาว่าเขามีเริ่มมีปัญหาอะไรอย่างงี้อืม
ปรึกษาไหมก็น้องก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ผมไม่ไม่ได้อยู่กับคณะลิเกน้องครับ
อา ค่ะ
คุยกันบ้างประปราย
อืม
แต่ทุกครั้งที่เราไปเจอครับ เราก็จะจะจะถามน้องตลอดว่าเฮ้ยเป็นไงมั่งสบายดีไหมโอเคหรือเปล่า
อืม อืม
แต่ภาพที่เราเห็นนะครับ เราผมว่าทุกคนก็เห็นเหมือนเหมือนกันนะว่า น้องก็ดู happy มีความสุขกับลูก
อืม
กับครอบครัวดีโดยที่ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันมีอะไรหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอพอเราเห็นภาพของของความสุขจนเราไม่ได้รู้สึกครับ
เออ
พอมันเกิดปัญหาขึ้นมาตูมเนี่ย เราเลยไม่รู้เลยว่าข้างในมันเกิดอะไรขึ้น
เออ
ทีนี้มันเป็นเรื่องในบ้านแล้ว
อืม
ซึ่งผมเองผมก็เหมือนคนนอกถึงแม้ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์รักกันที่ผมอยู่กันมานานก็จริงครับแต่ว่าพอมันเข้าเรื่องครอบครัวผมเนี่ย
อืม เราก็ไม่รู้
ผมไม่รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ผมว่าเขาสองคนน่ะรู้ดีที่สุด
อืม
ทีนี้การตัดสินใจมันขึ้นอยู่คนสองคน
ค่ะ
ว่าเขาจะเอายังไง เขาจะไปต่อไหมหรือมันมันจะต้องกันยังไงกันต่อนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องเรื่องเรื่องหลานเรื่องนวลผ่องก็ก็ก็ต้องคุยกัน
อืม อืม
ผมว่า
คือเมื่อคืนเห็นที่ตามหาคือแบบก็หากันให้ควักเลยทุกคน
คือผมติดต่อไม่ได้
เออ
ผมติดต่อไม่ได้ครับ คือเดิมทีเนี่ยแน็กก็เป็นคนติดต่อยากอยู่แล้วนะ
อืมๆ
ปกติแน็กเป็นคนที่ไม่ค่อยจับโทรศัพท์ครับ
ค่ะ
ไม่ได้ใจไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์โพสโพสแล้วก็โพสทิ้งไป
อืม
แน็กก็จะไม่ได้ไปดูแล้วว่าใครมีพิมพ์อะไรไหมหรือใครพูดอะไรยังไงน้องจะไม่ดูแล้ว
อืม
มันกังวลหนักเพราะว่าก่อนหน้าที่เราจะตามหาเนี่ย
ค่ะ
เราจะติดต่อกันได้อยู่
เออ
ผมยังมีโอกาสได้คุยกับน้องอยู่
อืม
แต่ต้องบอกว่าคุยแค่ครั้งเดียวนะ
ค่ะ
ในช่วงวันก่อนหน้าที่ผมจะโพสต์ไปเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาประมาณช่วงตีหนึ่งตีสอง
อืมๆ
ผมยังโทรคุยกับน้องอยู่
ค่ะ
แล้วผมนอนไม่หลับ
เออ
กลัว
มันแบบ
กังวลไปหมดว่าเฮ้ยมัน
สัญญาณมันมีนะเออคำพูดที่เขาโพสต์
เออ ใช่ครับ มันมันมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราเรากังวล ผมก็เลยพยายามติดต่อน้อง
ค่ะ อืม
ช่วงอีกทีประมาณตีสาม
อืม
ไม่รับโทรศัพท์แล้ว
โอ้
ทีนี้พอไม่รับปุ๊บ ก็ยังไม่ได้คิดอะไรเยอะครับว่าน้องไปไหนหรือเปล่าหรือน้องคิดว่าน้องอยู่ในบ้านแหละแต่น้องคงไม่อยากคุยกับใครแล้วเออคุยกับเราแล้วก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
จนมาเช้าอีกวันหนึ่งผมมาทำงานเอ้าเห็นไลฟ์สดที่เขาคุยกันแล้วเหมือนทุกคนก็บอกว่าไม่รู้อยู่ไหน
อืม อืม
อ่าไม่รู้ไม่รู้อยู่ที่ไหนไปไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ผมก็เลยพยายามโทรมาตั้งแต่ตอนที่ผมมาทำงาน
เออ
ไม่รับไม่รับไม่รับจนผมเลิกงาน
อืม
ก็ไม่รับ
อืม
เมื่อคืนผมเลิกงานปุ๊บกลับบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บผมขับรถไปบ้านมาเลย
อา
ไปหาที่บ้านเลย
อา
ไม่เจอ
ไม่เจอ
ไม่อยู่
คือบ้านปิดเงียบ
คือก็เจอแต่แฟนน้องกับลูกกับกับนวลผ่องแล้วก็เจอพี่ชายเขาแล้วก็คุณพ่อพ่อแดงที่ที่เจอนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
ก็ไม่รู้น้องอยู่ไหนผมก็ถามพ่อว่าพ่อแล้วพ่อเจอน้องหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
พ่อบอกไม่ไม่ก็ก็ไม่เมื่อตอนเที่ยงคืนยังอยู่
อืม
ยังยังยังเดินอยู่ในบ้านยังอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังจากนั้นมาพ่อเขาเข้าไปห้องเขา
ค่ะ อืม
แล้วเพราะตอนที่ผมไปหาน้องที่ตัดสินใจไปเพราะว่าผมคุยกับพ่อแล้วพ่อบอกว่าน้องอยู่มาเลย
อือ ๆ
ผมก็เลยไปแต่พอไปไม่เจอแล้ว
อา ได้มีโอกาสคุยกับภรรยาเขาบ้างไหมคุณ?
ก็ ก็คุยครับพี่แต่ว่ามันมันเมื่อเมื่อเมื่อคืนที่ที่ไปเจอนะครับก็ก็คุยแต่ว่าพอเรารู้ว่าเป็นเรื่องภายในอ่ะเราเราพูดอะไรไม่ได้เราแค่ได้แต่พูดแต่ว่าเออใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน
เออ เออ อืม
นะอาจจะไม่ได้แต่ไม่ได้คุยอะไรเยอะครับ detail ส่วนใหญ่ผมจะคุยกับโน่กับกับพี่ชายแน็กแล้วก็พ่อกับคุณพ่อของน้องก็คือพ่อแดง
อืม อืม ค่ะ
ที่ได้คุยกันจริงๆว่าแบบเออมันเป็นเรื่องภายในนะพ่อเนาะ
อืม
ยังไงก็ค่อยๆคุยกันผมว่าจริงๆแล้วว่าหาตรงกลางอ่ะ
อืม
ผมว่ามันง่าย
ค่ะ
ถ้ามันตกลงกันได้ครับผมว่ามันหาตรงกลางครับจะเอาน้องนวลผ่องอยู่กับใครหรือน้องจะต้องอยู่ที่ไหนหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ผมว่าให้เขามาคุยกันดีกว่าให้ให้ให้แน็กกี้กับ
อืม บุ
น้องบู
อืม
มาคุยกันแล้วก็
อืม
หาตรงกลางอ่ะโอเคส่วนพ่อเอกจะมาเป็นสื่อกลางให้เหมือนณตอนเนี้ย
อืม ค่ะ
ผมว่าก็ได้มันก็ได้ก็ได้ครับแต่แค่หาตรงกลางให้กันครับแต่ผมว่าตอนนี้น้องน่าจะดาว
อืม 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 อืม
เพราะว่าอย่างทุกคนรู้ครับว่าน้องเป็นโรคซึมเศร้า
อา ใช่
สิ่งที่ผมกลัวสุดคือไอ้โรคนี้แหละ
อืม ๆ เข้าใจ
มันเลยพยายามที่ติดต่อน้องให้ได้ว่าเฮ้ยมึงอยู่ไหนทำอะไรอยู่ติดต่อพี่หน่อยเมื่อวานผมไปผมก็ถ่ายรูปส่งให้มันนะว่าผมยืนอยู่หน้าบ้าน
อืม อืม อา เออ
ผมส่งรูปว่าเนี่ยกูอยู่หน้าบ้านมึงนะ
อืม
มึงอยู่ที่ไหน
ก็ไม่อ่าน หรืออ่าน
ไม่อ่าน
อืม
ไม่อ่าน
ไม่อ่าน อืม
มีเพิ่งโทรมาหาผมเมื่อเช้าเนี่ย
อืม
ว่าพี่ขอโทษนะผมไม่ได้อยู่บ้าน
อืม
ขอโทษจริงพี่
แต่ยังโอเคอยู่ หมายถึงว่าเสียง
ก็เสียงเสียงเสียงน้องก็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 เศร้าๆแหละครับแต่ว่าแค่น้องก็บอกผมถามว่าอยู่ไหนเนี่ยคือน้องน้องไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหน
อืม
น้องแค่บอกว่าเออผมสบายดีพี่ผมยังโอเคอยู่ผมไหวอยู่พี่
อืม ค่ะ เป็นห่วงเขาแบบ อืม เนาะ
คือพอถ้ามันเป็นคนปกติเราก็เป็นห่วงเป็นทุนเยอะอยู่แล้วครับแต่พอมันน้องมีโรคพวกนี้เข้ามาผมกลัวเรื่องความคิดแล้วก็ใจเขา
เอออืม ว่าจะทำร้ายตัวเองอะไรใดๆ
ผมคิดอย่างนั้น
อืม
ผมพูดตรงๆเลยผมกลัวน้องทำร้ายตัวเอง
อืม
คือกลัวที่สุดเลยคือกลัวแน็กกี้ทำร้ายตัวเองไปถึงจุดที่มันเราก็ไม่อยากให้ถึงนะ
อืม ค่ะ อา ใช่เข้าใจ
แต่ผมบอกว่าด้วยแรงกดดันตอนเนี้ยผมกลัวว่ามันจะไปถึงวันนั้นแต่ผมไม่อยากให้มันถึงนะ
อืม ค่ะ
เพราะตอนเนี้ยน้องก็กลายเป็นน้องไม่อยู่บ้าน
อืม
น้องไม่อยู่บ้านน้องออกไปไหนก็ไม่รู้
อืม
น้องไปไปไปคนเดียวหรือมีเพื่อนไปด้วยหรือเปล่าผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม อยู่กับใครอะไรยังไง คือเขาไม่แจ้งอะไรเลย
ไม่รู้เลยครับใช่ครับน้องก็ไม่ได้บอกอะไรเลย
อืม
เสียงที่โทรมาหาผมมันก็เป็นเสียงเงียบๆเหมือนอยู่ในห้อง
อืม
อะไรเงี้ยครับมันก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยมันอยู่ที่ไหนวะโอเคมันอาจจะไปพักกายตัวเองอยู่มุมไหนของจังหวัดหนึ่งของในประเทศไทยก็ได้อยู่เงียบๆก็ได้ครับก็ก็ถือว่าโอเค
ค่ะ อืม อืม
ถ้าถ้าพักใจนะผมผมอันนี้ผมเข้าใจน้อง
อืม
แต่กลัวมันเนี่ยมันอยู่คนเดียวไปครับด้วยด้วยด้วยโรค
อืม มันจะคิด เยอะอะไรใด ๆแต่ทีนี้
ใช่ครับ
ที่ การที่ป๋าเอกเขาออกมาประกาศเหมือนแบบ โอ้โฮ ติดต่ออะไรไม่ได้เลย
ใช่ครับ
อะไรยังไงดี เออ
ผมว่าจริงๆแล้วที่พ่อพูดน่าจะเป็นอารมณ์
อืม
เรื่องอารมณ์โมโหที่เฮ้ยทำไมทุกครั้งเวลามีอะไรเองก็คุยกับพ่อตลอดนะทำไมครั้งนี้ทำไมเองออกมาเองไม่พูดไม่คุยกับพ่อมึงเลยวะ
อา อืม
พอมันประกาศมาตูมพ่อไม่รู้อะไรแล้วแบบมารู้อีกทีคือเองจะแยกกันแล้วเอ้าแล้วหลานล่ะอะไรผมว่าพ่อคิดหลายมุมหลายด้านจนจนจนแกน่าจะเกิดสภาวะเครียดจนโทรติดต่อแล้วจนโมโหอ่ะ
อืม อืม อือ ๆ อืม
พอโมโหปุ๊บผมว่าแกก็เลยพูดไปเลยเฮ้ยถ้ามึงไม่ติดต่อนู่นนี่นั่นอย่างที่เราเห็นในข่าวอย่างเงี้ย
เออ อือ ๆ
จริงๆพ่อผมว่าไม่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 ถึงขนาดนั้นหรอก
อืม
เขาเขาก็รักแน็กรักโน่อยู่แล้วครับ
อืม แต่ทีนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงเขา พูดถึงเขาแบบดึงสติเขาหน่อย อะไรอย่างเงี้ยไหม?
ผมอยากให้น้องคิดถึงลูกเยอะๆนะครับผมอาจจะไม่ไปไปแตะถึงเรื่องครอบครัวภายในนะแต่ว่าผมอยากให้น้องคิดถึงลูก
อืม เออปัญหาปัญหา อืม
แล้วก็คิดถึงครอบครัวน้องนะครับน้องยังไม่น้องไม่ได้มีแค่ลูกคนเดียว
อืม อืม
ต้องบอกว่าน้องเอ่อแน็กกี้เนี่ยมันเป็นหัวเรือใหญ่ของลิเกสองเทพบุตรเนาะ
ค่ะ
ผมว่าถ้าแน็กเกิดอะไรขึ้นมันเกิดมันจะพังกันทั้งระนาบ
ใช่ อืม
มันจะไปกันหมด
อืม
แม้กระทั่งตัวแน็กเองมันจะลามไปถึงโน่คุณพ่อคุณแม่งานลิเกหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็อยากจะบอกกับคนในโซเชียลครับว่า
อืม
ผมว่าตอนนี้รอฟังแน็กก่อน
อืม
ผมว่าตอนนี้ทุกคนรอฟังแน็กก่อนดีกว่า
อืม
ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ทำไมน้องถึงตัดสินใจแบบนี้
อืม
นะครับส่วนเรื่องน้องหรือเรื่องนวลผ่องเนี่ยจะอยู่กับใครหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเดี๋ยวเขาตกลงกันได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าตอนนี้กระแสมันคือมันโจมตีไปว่าแน็กกี้คือหนักเลย
เออ หนีปัญหาอะไรใด
หนีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับผมว่าถ้าคนที่เป็น เอฟ ซี น้องจริงๆ
ๆ อืม
เรารักน้องผมว่าน่าจะเข้าใจน้องนะ
อืม
นะครับน่าจะเข้าใจน้องว่าเอ้ยน้องสภาวะอารมณ์น้องเป็นแบบไหน
ค่ะ
นะครับผมว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาไปใส่อะไรกับน้องตรงเนี้ย
เอออย่าเพิ่งกดดันอะไร
อย่าเพิ่งกดดันผมว่าถ้ายิ่งกดดันนะมันจะยิ่งไปกันใหญ่
อืม
ผมถามน้องล่าสุดคือไม่มีแผนกลับบ้านนะตอนนี้
เออ
ยังไม่มีแผนกลับบ้านนะครับ
อืม
แล้วเนี่ย ยิ่งผมเนี่ยผมก็ ผมเป็นห่วงน้องแล้วผมข่าวอะไรลงผมก็ไม่อ่าน
เออ
ในคอมเมนต์ก็คือใส่อย่างเดียวเลย
อือ ๆ ๆ
ฟังก่อน
อืม
อย่างน้อยนะครับต้องบอกงี้ครับ อยู่ในบ้านเขาอยู่กันสองคน
เออ
เราไม่ได้อยู่กับเขา
ใช่
ขนาดผมอยู่ตรงนั้น ผมไปนั่งในบ้านผมยังไม่กล้าพูดอะไรเลย
อืม
ตอนนั้นแล้วผมว่าอย่าเพิ่งตัดสินอะไร
อืม ฟังทั้ง สอง ด้าน ฟัง
ผมสงสารทุกคน
อืม
ผมสงสารทั้งบูสงสารทั้งนวลผ่องสงสารทั้งแน็ก
อืม
และครอบครัวเขาทุกคนผมสงสารและผมเป็นห่วงทุกคน
อืม
ผมว่าทุกคนสงสารเราเราสงสารเท่าๆกันแหละ
อืม
แต่ว่าในเมื่อมันออกมาแบบนี้แล้วก็ ผมว่ารอฟังก่อนดีกว่า
อืม
ผมว่ามันยังมีเวลาให้มาอธิบายแต่ว่าคนเราบางที การจะอยากอธิบายอะไรของใครแต่ละคนอะไรเงี้ยมันมันไม่เท่ากัน
เออ
ความรู้สึกคนเรามันจะวัดสูงต่ำมันวันนี้พรุ่งนี้พอดีแล้วเดี๋ยวพร้อมแล้ว
อืม
มันวัดไม่ได้ ให้เวลาเขาหน่อยแล้วอย่าลืมนะครับว่าแน็กเป็นโรคซึมเศร้านะ
อืม อืม เออ
โอกาส ที่น้องจะใช้เวลากับตัวเองผมว่ามันเยอะมาก
อืม ก็คือเหมือนตอนนี้ถ้าเขาจะยังไงก็ขอให้ติดต่อให้ได้หน่อยก็แล้วกัน เออ
ใช่แต่น้องก็ก็ก็ผมว่าตอนนี้ก็น่าจะทยอยติดต่อกับใครบ้างแล้วล่ะเพราะว่าพอน้องอ่ะน้องก็โทรกลับมาหาผมเองแล้วหลังจากเมื่อคืนผมโทรไป
อืม อา
สามสิบสี่สิบ สายไม่รับเนี่ย
อืม
เมื่อเช้าน้องก็โทรมาแล้วผมเชื่อว่าก็จะต้องมีอีกหลายคนที่ติดต่อได้แล้วอ่ะพ่ออาจจะติดต่อเอ่อตัวพ่อเอกอาจจะติดต่อได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจพ่อแดงอาจจะติดต่อได้แล้วพ่อของน้อง
อืม อืม อืม
พี่ชายของแน็กอาจจะติดต่อได้แล้วหรือเปล่า
ค่ะ
มันอาจจะคุยกันแล้วก็ได้นะครับแต่ให้เวลาเขาหน่อย
อืม อืม
เท่านั้นเองครับ
โอเค